เราได้ปริศนาธรรมอะไรจากพระพุทธรูป ชาวพุทธเป็นจำนวนมากเมื่อเห็นพระพุทธรูปก็จะพนมมือไหว้หรือก้มกราบด้วยความเคารพ แต่มีน้อยคนที่จะรู้ว่าลักษณะของพระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นั้น ได้แฝงปรัชญาธรรม อันเป็นข้อคิดแก่ผู้กราบไหว้บูชา ให้นำไปประพฤติในการดำเนินชีวิตถึง ห้า ประการด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง พระเศียรแหลม หมายถึงสติปัญญาที่เฉียบแหลม ในการดำเนินชีวิต ท่านสอนให้ใช้ชีวิตและรู้จักการแก้ปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญา ส่วนพระเกศาที่ขมวดประดุจกระดองหอยนั้น คือปัญหาต่างๆ ถึงแม้ว่าปัญหาจะมีอย่างมากมาย แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องพ่ายไปด้วยการใช้ปัญญาแก้ปัญหานั่นเองครับ สอง พระกัญญาณ หมายถึงสอนให้มีจิตใจที่หนักแน่น มั่นคง ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ให้หมั่นคิดพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติปัญญาก่อนเสมอ จึงจะเชื่อในสิ่งที่ได้ฟังมานั้น สาม พระเนตรมองต่ำ หมายถึงสอนให้มองตนเองและก็พิจารณาตนเองเสมอ ตักเตือนแก้ไขตนเองก่อนที่จะไปคอยจับผิดผู้อื่น และสอนให้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ตาที่มองลงต่ำจะช่วยตรวจสอบข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วก็นำมาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอครับ สี่ พระพักตร์อันสงบนิ่ง หมายถึงสอนให้รู้จักสงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อปัญหาทั้งเล็กและใหญ่ที่เข้ามากระทบ ให้ใช้สติปัญญาและพลังอันยิ่งใหญ่ที่มาจากใจที่สงบนิ่ง แก้ไขปัญหาเหล่านั้นครับ ห้า การแย้มพระโอษฐ์หมายถึงสัญลักษณ์ของผู้ที่รักสรรพสิ่ง รักโลก และเข้าใจความจริงของโลกที่ว่าทุกสิ่งย่อมเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรคงทนถาวร และไม่มีอะไรที่เป็นของของเราตลอดไป ดังนั้นใครก็ตามเมื่อได้เห็นพุทธลักษณะในองค์พระพุทธรูป ไม่ว่าจะเป็นพระเศียรแหลม พระกัญญาณ พระเนตรมองต่ำ พระพักตร์สงบนิ่ง และการแย้มพระโอษฐ์ ก็ขอให้เข้าใจถึงปริศนาธรรมที่ท่านได้กล่าวไว้ แล้วน้อมนำคำสอนดังกล่าวนั้นไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะทำให้ชีวิตประสบแต่ความสุขและความเจริญอย่างแท้จริงครับ
สาธุ